การปรับโครงสร้างจิตทางด้านการเงิน ด้วยการภาวนาในทุกสภาวะ พื้นฐานของการสร้างความมั่งคั่งที่มั่นคงและยั่งยืน มนุษย์จำนวนมากใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อหาเงิน แต่แทบไม่มีใครถูกสอนว่า ควรรับเงินอย่างไร ควรถือเงินอย่างไร และควรอยู่กับเงินอย่างไร โดยที่จิตไม่พัง หลายคนสงสัยว่าทำไมคนบางคนทำอะไรก็ดูเหมือนจะมีเงิน เงินไหลเข้า โอกาสเข้ามาไม่ขาด ขณะที่บางคนทำงานหนักไม่แพ้กัน แต่ชีวิตกลับเต็มไปด้วยหนี้สิน ปัญหาซ้ำๆ และความไม่มั่นคงทางการเงิน คำอธิบายที่ได้ยินบ่อยคือ เศรษฐกิจไม่ดี ต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน หรือดวงไม่ดี แต่ความจริงแล้ว ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เศรษฐกิจโลก และไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา ปัญหาที่แท้จริงคือ โครงสร้างจิตในการรับเงินของแต่ละคนแตกต่างกัน เงินเป็นเพียงทรัพยากร แต่จิตคือผู้รับ ผู้ถือ และผู้ตัดสินใจ เมื่อจิตขาดแกนในการรับเงินที่นิ่ง สถานะทางการเงินจะไม่นิ่งตามไปด้วย รายรับ รายจ่าย และการตัดสินใจจะเหวี่ยงขึ้นลงตามอารมณ์ เมื่อจิตขาดโฟกัสในการรับเงิน เงินที่เข้ามาจะไม่ถูกถืออย่างมั่นคง จึงไม่เกิดการต่อยอด ไม่เกิดการขยายผล แม้รายได้จะเข้ามาเป็นช่วงๆ ในหลายกรณี จิตที่สุขมากเกินไปโดยขาดสมดุล จะผลักให้เกิดการจ่ายมากขึ้นโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่เพราะนิสัยไม่ดี แต่เป็นไปตามหลักของความสมดุล เมื่อพลังด้านหนึ่งพุ่งสูง อีกด้านหนึ่งจะเคลื่อนออกเพื่อถ่วงดุล เงินจึงไหลออกตามจิตที่เหวี่ยงสูงเกินไป นี่ไม่ใช่ความผิดของเงิน แต่เป็นเพราะจิตไม่เคยถูกฝึกให้มีแกนกับเงิน ดังนั้นการปรับโครงสร้างการเงินที่แท้จริง จึงไม่เริ่มจากตัวเลข ไม่เริ่มจากการลงทุน และไม่เริ่มจากการตั้งเป้าหมาย แต่เริ่มจากการปรับโครงสร้างจิตในการรับเงิน ภาวนาในที่นี้ไม่ใช่การขอเงิน ไม่ใช่พิธีกรรม และไม่ใช่ความเชื่อเหนือเหตุผล ภาวนาคือการฝึกให้จิต รู้ตัว นิ่ง และไม่ถูกอารมณ์นำ ในขณะที่ชีวิตกำลังเกิดขึ้นจริง การภาวนาทำหน้าที่เป็นระบบควบคุมเสถียรภาพของจิต เมื่อจิตนิ่ง เงินจะไม่ทำให้หลง ไม่ทำให้กลัว และไม่ทำให้แตก เพราะเหตุนี้เราจึงจำเป็นต้องมีคำภาวนาเป็นแกนหลัก เป็นหัวใจของการรับเงินทุกครั้ง คำภาวนาไม่ใช่เพื่อดึงดูดเงิน แต่เพื่อดึงจิตกลับมาอยู่กับตัวเอง ก่อนจะดีใจ ก่อนจะคิด และก่อนจะตัดสินใจ หลักของการฝึกมีเพียงหนึ่งเดียว เงินเปลี่ยนตลอดเวลา แต่แกนจิตต้องอยู่ที่เดิม การฝึกนี้ต้องฝึกในทุกสภาวะทางการเงิน ไม่เลือกเฉพาะตอนดี และไม่หนีตอนยาก สภาวะแรก สภาวะเมื่อได้รับเงิน ทุกครั้งที่เงินเข้ามา ไม่ว่าจะมากหรือน้อย ให้รับรู้ว่าเงินเข้ามาแล้ว ไม่ต้องดีใจแรง ไม่ต้องรีบใช้ ไม่ต้องรีบขยาย ไม่ต้องคิดต่อ ให้หยุดหนึ่งจังหวะ ภาวนา แล้วกลับมาที่ตัวเอง จุดประสงค์ของสภาวะนี้คือฝึกไม่ให้จิตลอย และฝึกถือเงินโดยที่มือไม่สั่น สภาวะที่ 2 สภาวะการถือเงิน หลังจากเงินเข้ามาแล้ว เงินจะอยู่กับเราในช่วงหนึ่ง ช่วงนี้สำคัญมาก เพราะหลายคนไม่ได้พังตอนเงินเข้า แต่พังตอนถือเงิน ให้สังเกตว่าจิตเริ่มคิดเร็วขึ้นหรือไม่ เริ่มอยากใช้หรือไม่ เริ่มกลัวเงินหายหรือไม่ ทุกครั้งที่อารมณ์เหล่านี้เกิด ให้ภาวนาแล้วกลับมาที่แกน จุดประสงค์ของสภาวะนี้คือฝึกให้จิตอยู่กับเงิน โดยไม่ถูกเงินครอบงำ สภาวะที่ 3 สภาวะการจ่ายเงิน ทุกครั้งที่เงินออก ให้รับรู้ว่าเงินออกจริง ๆ ไม่เสียดาย ไม่โกรธ ไม่ประชดชีวิต ไม่โทษตัวเอง ภาวนาแล้ววาง จุดประสงค์ของสภาวะนี้คือฝึกไม่ให้จิตแตก และไม่ให้เงินกลายเป็นอารมณ์ สภาวะที่ 4 สภาวะการเป็นหนี้ หนี้ไม่ใช่ศัตรู หนี้คือข้อมูลของชีวิตช่วงหนึ่ง เมื่อรู้ว่ามีหนี้ให้รับรู้ตามความจริง ไม่หนี ไม่โทษตัวเอง ไม่กลัวเกินจริง ภาวนาแล้วอยู่กับความจริงให้ได้ จิตที่นิ่งกับหนี้จะคิดทางจัดการ จิตที่กลัวหนี้จะคิดแต่ทางหนี สภาวะที่ 5 สภาวะเมื่อไม่มีเงิน ช่วงนี้คือช่วงฝึกที่ลึกที่สุด เมื่อไม่มีเงิน ให้รู้ว่าตอนนี้เป็นแบบนี้ ไม่ดูถูกตัวเอง ไม่ตื่นตระหนก ไม่เร่ง ภาวนาแล้วรักษาแกนจิตไว้ ถ้าจิตนิ่งได้ในช่วงนี้ เมื่อเงินมาจิตจะไม่พุ่ง สภาวะที่ 6 สภาวะการทำงานเพื่อเงิน ก่อนเริ่มงานตั้งจิตให้นิ่ง ระหว่างทำงานรักษาความรู้ตัว ไม่ให้ความกลัว ความอยาก หรือเงินเป็นคนขับ หลังจบงาน วางเรื่องเงินก่อนนอน ไม่เอาไปคิดซ้ำ นี่คือการฝึกไม่ให้เงินกินชีวิตทั้งวัน สภาวะที่ 7 สภาวะการตั้งเป้าหมายทางการเงิน สามารถตั้งเป้าหมายได้ ฝันได้ วางแผนได้ แต่ต้องภาวนาควบคู่ เพื่อไม่ให้เป้าหมายเร่งจิตจนพังระหว่างทาง เมื่อฝึกครบทุกสภาวะ จิตจะเริ่มเข้าใจเงิน ไม่ใช่แค่ในความคิด แต่ในโครงสร้างชีวิตจริง เมื่อจิตเข้าใจเงิน เงินจะไม่ทำให้ดีใจพุ่ง ไม่ทำให้กลัว และไม่ทำให้แตก เงินจะกลายเป็นทรัพยากรที่อยู่ในมือ ไม่ใช่สิ่งที่ลากชีวิตไปมา การปรับโครงสร้างจิตทางด้านการเงิน ด้วยการภาวนาในทุกสภาวะ ไม่ใช่การฝึกเพื่อรวยเร็ว และไม่ใช่การหนีความจริง แต่คือการสร้างฐานจิตที่สามารถถือความมั่งคั่งได้จริง อยู่กับมันได้ และขยายได้โดยไม่พัง เมื่อแกนจิตนิ่ง การเงินจะเริ่มนิ่ง และเมื่อการเงินนิ่ง ความมั่งคั่งในอนาคตจะเข้ามาอย่างมั่นคง และอยู่ได้นาน